ว้าว นี่มันจอสุดปังที่ ICS นี่นา ทุกสายตาที่ผ่านมากำลังมองสิ่งนี้อยู่แน่ ๆ วันนี้จะพาทุกคนไปดูสื่อจอโฆษณาบนเว็บไซต์ adsbnb dot com กันนะครับ บอกเลยที่นี่ครบมากเพราะมีทั้งจอ LED และป้ายนิ่งนะครับ ขอเริ่มที่จอ Digital LED ที่นี่มีทั้งหมด สี่ จุดด้วยกัน จุดแรกจะเป็นด้านหน้า ICS ตรงทางเชื่อมรถไฟฟ้านะครับ จุดที่ สอง เดินเข้ามาด้านในก็จะเห็นเลยนะครับ จุดที่ สาม จะเป็นตรงบันไดเลื่อนชั้น หนึ่ง ครับ และจุดที่ สี่ จะเป็นบันไดเลื่อนชั้น สอง ครับ เห็นได้จากทุกมุมใน ICS แน่นอนครับ ต่อไปจะเป็นป้าย Static Light Box นะครับ เหมาะกับแบรนด์ที่อยากโชว์ภาพนิ่งนะครับ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการเปลี่ยนคอนเทนต์ เพราะภาพสวยและคมชัดมาก สำหรับแบรนด์ไหนที่อยากลงโฆษณาบนสื่อจอโฆษณาที่ ICS นะครับ คลิกได้ที่ ads bnb dot com หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ หก ห้า หก เก้า ห้า ห้า ศูนย์ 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 หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ ads bnb dot com จองลงสื่อโฆษณาง่ายไวคุ้ม